คุณแม่คะ
เจ้า
อันนี้คุณแม่กำลังจะพาหนูไปที่ไหนคะตอนนี้เริ่มเหมือนเข้าปากโขเริ่มกลัวแล้วนะคะ
เออ นั่นสิ
เออ
วันนี้กินที่นี่นั่นนะ เขาจะมาปาร์ตี้ของกำลังนิยมนะจ๊ะ
อันนี้คือหลอกมาถ่ายรายการเหรอนึกว่ามากินปีใหม่เฉย
เอ้าไม่รู้เหรอ โดนหลอกมาเหรอ
ว่า
อืม
แรงมาก
มากับกำลังนิยมทุกที่ต้องมีคอนเทนต์จ้ะลูกสาว
จ้ะจ้า
ที่ควันจุงจุง River Beach ถึงแล้วจ้า
เอ อแคมเคิมมาแล้วก็ไม่คือไม่นัดเพื่อนเลย
อืม
ดีนะว่ามีหมวกเนี่ยมีหมวกเท่ากับแคมป์นะคะฮะ
นี่หมวกก็เข้าธีมแล้วอืม
เออ โทษนะคะถ่ายรายการคือคุณกินอะไรคะเนี่ย
ก็นี่ไง เราก็พกมาด้วยแคมป์มันก็ต้องมีอะไรแบบเคี้ยว
แคมป์เขาไปทำกินเองค่ะไม่ใช่มาอย่างนี้
กรอบๆไม่เราทำไม่เป็นเราซื้อกินค่ะแน่
อ๋อ หมายถึงซื้อถั่วเหรอ
ถูกไม่ได้หมด ถั่ว
ถั่วไหนเจ้าแม่อ่ะไหนชูซิ
ถั่ว ซ่อนลายแม่ฮ่องสอนเจ้าเพิ่งไปมาบ้านรักไทยชิมดูหวานเขาไปต้มก่อนอะไรเหรอ
เออ ไหนกินซิเออ อืมกรอบมากเลยฟันแทบหักอ่ะ
อุ้ยไข่ฟันหักเลย
รอเล่นอร่อยอร่อยอ่ะสรุปตอนนี้อยู่ที่ไหน
อะไร ตอนนี้อยู่ที่ควันจุงจุง River Beach
ทำไมต้องมาที่นี่ถามก่อน
เชียงใหม่ช่วงนี้อากาศมันเย็น
หรอ
สบายเฮ้ยเป็นไรเจ้าเข้า
โทรศัพท์เข้าเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะอ๋อเราเล่น
เดี๋ยว อากาศเย็นสบายใช่ไหมเราก็ต้องสไตล์แคมปิ้ง
อ๋อ
นั่งชิลๆเย็นๆจิบเครื่องดื่มดีๆหม่าล่าปิ้งย่างอะไรอย่างนี้
ไปเลยไหม
อืมปะเดี๋ยวนะ ไปมา
มีมี
อ้น
อืม
วันนี้พี่ตังไม่ได้พาอ้นมารีวิวร้านหรือมานั่งกินเฉยๆนะ
อย่าบอกนะจะให้มาเลี้ยงอ่ะไม่มีเงินนะคะคุณแม่มาสิ้นเดือน
ต้องเลี้ยงแหละวันเกิดได้ไหม
วันเกิดเจ้าของต้องเลี้ยงสิคะ
อ๋อเหรอ อ๋อไม่ได้เหรอ
ใครก็ให้คนอื่นเลี้ยงบ้าเหรอ
ไม่วันนี้เนี่ยที่ชวนอ้นมาเนี่ยมีภารกิจให้ทำด้วยนะจ๊ะ
นั่นก็คือ
เขาจะมีเล่นเกมเออ
โดนหลอกมาเลยนะเนี่ยอุ้ยคุณเป็นใครครับเนี่ย
เกมแรกนะคะจะเป็นเกี่ยวกับการใช้
อะไรครับเนี่ย
acting ของนักแสดงพวกพี่
ทำไม่เป็นเลยอ่ะน้องบ้าหรือเปล่าพี่จะไปทำได้ยังไงอ่ะ
นั่นดีไม่น่าได้เออ แล้วก็ขี้อายอยู่ด้วย
กติกาก็
อ๋อบ้าเหรอ
เออ
ชื่อชื่อเกมอะไรชื่อเกมอะไรชื่อเกมนะคะ
ชื่ออะไร
act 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 acting และเกมที่สองนะคะ ก็จะเป็นเกมคำสัมพันธ์ค่ะ
ความสัมพันธ์ไหมอ่ะ
คำสัมพันธ์
อุ้ย
พัฒนากับเธอไม่ได้สักทีเลยอ่ะ
ความสัมพันธ์
君の虜になってしまえばきっと。
ค่ะ และเกมที่สามนะคะ
ข้ามเลยเหรอ
เกมฮีโร่ค่ะ
อ๋อ
เขาไม่ซื้อมุกเราอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
พร้อมค่ะ อ้นดูจะไม่พร้อมหรอก
พี่อ้นไม่พร้อมเหรอคะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่รู้งงอยู่
เลิก
ไผ่นี่ไผ่เยอะแยะนี่
อุ้ยอุ้ยใครวะนี่เด็กฝึกงานเราใหม่คัดหน้าตาทุกคนเหรอ
กลัวนะ เราสิ หน้าตาดีเหรอ
หน้าตาไม่ดีโอ้หน้าตาดีต้องเล่นยังไงอะ
พูดชื่อ
หน้าตาดี
เริ่ม
พิมพ์โอ้ฟิล์มเมียว
ตา ไม่ต้องตักหรอ
ฟิล์ม เมียวฟิล์มฟิล์ม
โอเค แล้วยังไงต่อ
มาเล่นเกมดิแบ่งทีมกันหน่อยเออเริ่มจากฮะ
อ๋อ เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวคนนี้เขาเป็นคนคิดไม่ใช่เหรอเกมอ่ะแล้วเขามาอยู่ทีมเขาก็ขี้โกงว่ะ
เออใช่ไม่ได้ดิเขาที่โกง
เรามีการเปลี่ยนตัวได้ไหม
อ่า เรามีไม่เด็กฝึกงานแต่เป็นแฟนเด็กฝึกงาน
ว้ายเขินจังเลย
ไปเฮ้ยคนนี้สวยด้วย
มา
เออมา
เริ่มเลยหรอ
เอ้ยยังไม่แนะนำเลยใครอ่ะ
เออใครใครอ่ะเธอเป็นใครเหรอ
โอ้
อ่ะแล้วทำไมเธอไม่ยืนแล้วเหรอเฮ้ยเป็นสองมาตรฐานว่ะ
เออ
เห็นคนสวยไปไม่ได้เลย
จอยค่ะ ฟิล์มค่ะ จอยค่ะ จอย
ตัก
อะไร
ไม่เอาเหรออู้
อ่ะอ่ะแบ่งทีมยังไง
เป่ายิงฉุบ
ถูกใช่ไหมแพ้อยู่แพ้ชนะ
ใช่ใช่เนี่ย
โอ้โห
แค่นี้ก็รู้แล้วป่ะ
ทีมแพ้มาแล้วครับ
คือมันแบบมันมันเลิกได้เลยนะตอนเนี้ย
เหรอ
อ่ะที่เหลือที่เหลือเป่ายิงฉุบกันสิ
เอาไป
ที่เราไป หนึ่งสอง
ใครชนะใครแพ้แพ้เหรอ
สลับฝั่งค่ะสลับฝั่งค่ะแบ่งทีมแพ้
หนูอยากอยู่ข้าง
แพ้เอ
ไง
อ
อ้าว
เฮ้ย
ดูกับอกกับอก
แพ้ไม่ได้นะเรามันระดับนางเอกทั้งนั้นเลยนะ
เราต้องกดดันเลย
ใช่ไหม ใช่ค่ะเออ
เออ เกมแรก
นางเอกนักใช่ไหม
ค่ะเกมนี้นะคะกติกาก็คือ
เกม Acting กติกาคือจะแบ่งผู้เล่นออกเป็น สอง ทีม โดยทีมงานจะมีฉลากให้จับ ฉลากแบบที่ หนึ่ง จะเป็นตัวเลข หนึ่งถึงสิบ ก็คือเลเวลระดับของการแสดงที่ผู้เล่นต้องโชว์ ส่วนฉลากที่ สอง เป็นโจทย์การแสดง โดยผู้เล่นต้องแสดงทีละคนจนครบตามเลเวลของตัวเอง จากนั้นทีมงานจะให้เวลา สอง นาทีในการปรึกษาคนในทีม เพื่อเลือกฝ่ายตรงข้าม คนไหนที่เลเวลใกล้เคียงกับเรา ถ้าทายถูกได้ไปเลย หนึ่ง คะแนน
ใช่ไหม ซุ่มเออไกลไปไกลไป
ห้ามบอกว่าใครได้เลขอะไร
เลขเนี่ยโทษนะคะหนู
อ๋อหนูลืมเขียนอ่ะ ไม่พี่อ่อนหนูรู้แล้ว
รู้แล้ว ศูนย์ไงอ้น
อะไรอะไร
ก็เลเวลศูนย์ไงไม่มีเลขอ่ะ
อะไรอะไรเราอะไร
อันนี้ไม่รู้เลยนะโจทย์แรกนะคะทุกคน
อะไรอ่ะ
เห็นน่ะ
โจทย์แรกงอน
โอ้โห
เดี๋ยวได้เรียนแบบ
อ่ะให้ใครเริ่มก่อนให้ใครเริ่มก่อน
พี่ตั๊กเริ่มก่อน
อ่ะพี่ตักเริ่มก่อนอ่ะเลเวลของพี่ตักหนึ่งสองสาม เลเวลพี่อ้นนะคะหนึ่งสองสาม ใครจะเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน
ขอดูหน้าด้วยนะเดี๋ยวมองไม่เห็น acting เขา
งอนงอน
เราเอาผู้ชนะไหมคะ
อ่ะผู้ชนะเริ่มก่อนเริ่มก่อน
นี่เบาๆสวย
คนนี้ล่ะ
ๆหนูรู้แล้วแหละเนี่ย ไม่คนอื่นจะรู้ของเราดิอย่างเงี้ย
โอ้ไทยพีซลูก
ไทยพี
อย่างวะ
อ่ะคนคู่ที่สามคู่ที่สามขยับเข้ามา ขยับเข้ามาหนึ่งสองสาม
เออเออเออ
หนึ่งสองสาม
ก็ใช่ไงเนี่ยของเราเนี่ยเราเออแววมันต้องได้กันเหรอ
แม่เราอย่าไปมั่นใจมากเอาจริงที่ผ่านมากรณีศึกษามันก็เยอะนะพวก case study อ่ะ
อ้าว
เรียนรู้และจดจำ
จริงๆเราไม่ต้องทำตามเลเวลเราก็ได้เราหลอกเขาก็ได้ปะ เออว่ะ
ขี้โกงไงโตไปไม่โกงนะคะ
เออ
รบกวนรัฐบาลสนับสนุนด้วยนะคะมาส่งเสริมด้วย
ให้โอกาสทีมพี่อ้นเลือกก่อน
อ้าวนี่เลือกให้โอกาสเหรอเลือกโอ
แล้วจอยเลือกใคร
น้องโอ
จอยเลือกโอเหมือนกัน อ้าวทุกคนเลือกโอหมดเลยอ่ะฝั่งนี้พี่ตั๊กเลือกใคร พี่อ้นพี่อ้น พิมค่ะ อ่ะทุกคนเปิดเลขของตัวเอง
เขาคืนไปแล้วค่ะโทษนะคะ
อ้าว
บอกเลขก็ได้
อ้าวแล้วทำไมนี้ไม่เก็บคืนนะเฮ้ยมันทำไมอ่ะ
ได้เป็นหลักฐาน
อ๋อ
จะได้เป็นหลักฐาน
เฮ้ยลายงงว่ะ
เก็บไม่ครบ
แปดค่ะ
อ่ะเปิดเฉลย สรุปได้สอง
สองสองสามเหมือนกันหมด
ทีมละสองคะแนนตอนนี้ที่ได้
เกมนี้ก็ถือว่าซ้อมเนาะยังไม่ได้เอาจริงหรอกแต่จริงๆมันมีคนโกงนะแต่ก็ ไม่ใช่สนใจเนาะ
เออ
จรรยาบรรณ
ใช่ไหม
จรรยาบรรณอยู่แล้ว
เสมออ่ะเดี๋ยวเราไปวัดเกมหน้ากันไป เชอะเฮ้ยนี่เลเวลร้อยเลยนะ
ใช่
เกมสองนะคะกติกาก็คือ
แบ่งผู้เล่นเป็นสองทีมทางทีมงานจะเรียงหลอดไว้บนโต๊ะสองฝั่งให้ผู้เล่นทั้งสองทีมวางหลอดไว้บนหลังมือโยนขึ้นและจับให้ได้ ใครทำได้ครบก่อนคนนั้นชนะได้ไปเลยหนึ่งคะแนน
ไอ้วัดกันที่ว่า
ทำจบ
ใครทำหมด
ถ้าตกถ้าตกก็แพ้เลย
เฮ้ยเราไม่ต้องเชียร์จริงนะ
เออเดี๋ยวสมาธิไม่ดีได้ไหมบอกเทคนิคหน่อย แล้วอย่างเงี้ยเหรอรวมเหรอ
ยัง
พอแล้วลูก นี่เก่งถึงขาแล้วนะตอนเนี้ย นี่
อะไรเหรอ
ชนะหรือเปล่า
กันแต่เขาไม่ได้บอกว่าเวลาน่ะ
ก็มันพร้อมกันมันก็ต้องชนะหรือเปล่า
เราก่อน
เออเออ
เอาเอาตัวแทนอีกคน
เออตัวแทนอีกคนนี่ไม่เอาเอาห้าไปเลย เอาห้าไปเลยทีเดียวไป ส่งตัวแทนมาห้าแล้วเดียวจบจบเลย
ไม่อันนี้คือมั่นใจว่าทำได้ไงก็เลยจะมาขอว่าขอส่งตัวแทนอีกคน
ไม่งั้นก็สามในสองเอออีกคนละรอบ
ใจไหมคะกับทีมงานของท่าน
ดูหน้าทีมงานก่อน
สามในสองไป
คือนี่ทีมงานเขาดูมั่นใจไงดูหน้าทีมงานเราค่อนข้างอ่อนแรง
ได้สามในสองอีกคนละครั้ง
ปะโถปะโถ
เซียนหมักเก็บนะคะ
เซียนหมักเก็บนะคะ
แรงมาก
เซียนหมักเก็บ
กำลังอย่างนี้อุ้ยไม่เล่นแล้วแพ้ยอม
เดี๋ยวไปนั่งที่โต๊ะค่ะตอนนี้หิวแล้วเห็นเขาบอกว่าเล่นไปเขาจะให้กินไป อะไรนี่เป็นไรก่อน
เลเวลสิบ
ไปแพ้แล้วก็ยอมรับสิใครมาพา
แพ้แล้วพาค่ะ
เฮ้ยอะไรเป็นรายการลูก ขอกินแป๊บนึงได้ไหมเพราะว่าอาหารแบบดีมากเพราะว่านี่เลยนะหม่าล่า
หม่าล่าฉ่ำมาก
หลากหลาย มีทั้งแบบเนื้อสัตว์ผักเผ็ดแล้วก็มีอาหารแบบเขาเรียกอะไรยำๆ
เล่นอ่ายำๆกับแกล้มกับแกล้ม
ทำทำว่ะยำยำทานเล่น
แล้วก็จะเป็นหม่าล่าหม้อไฟมีเป็นน้ำหม่าล่ากับน้ำดำ
มีของทอดด้วย
ใช่เป็นแบบของกินเล่นน่ะเยอะแยะเลยอ่ะ
อิ่มแล้วแม่
โอ้โหพร้อมคลอด
แรงมาก
เป็นยังไงบ้างที่นี่
ดีนะบรรยากาศดีมากอาหารอร่อยแล้วก็แบบว่าเป็นเป็นเหมือนแบบอยู่ในป่าแต่อยู่ในเมืองอ่ะงงไหม
ป่าในเมือง
เออ
คือแบบแคมปิ้งแบบไม่ต้องขับรถไปไกล
ใช่ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ขอให้มานะคะควันจุ๊งจุ๊ง
ใช่อาหารเครื่องดื่มครบครันเลยเนาะแล้ววันนี้ก็สนุกสนานมากเนาะน้องๆเอาเกมมาให้เล่นซึ่งบางเกมก็ยากเกินความสามารถของฉัน
ไม่ไม่อย่าไปพูดอย่างนั้นคือมันเอาอย่าไปพูดอะไรเลยละกันคือคนแพ้ก็คือแพ้มันอืมนั่นแหละ ไปแลกของขวัญดีกว่าเนาะ
เออใช่เดี๋ยวจะไปแลกของขวัญกันต่อเนาะแล้วเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศมาฝากช่วงเวลาที่คนรอคอยมาถึงแล้วนะคะกับการแลกของขวัญแต่บอกกติกาก่อนทุกคนที่นำมาแลกวันนี้ต้องตามสีธีมวันเกิดแต่ว่าเกิดสี อาทิตย์สีแดงแบบนี้ก็คือของอะไรก็ได้มูลค่าสามร้อยบาทที่มีสีประจำวันเกิดแต่ผู้บริหารนะคะห้าคน หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยขอเชิญคนที่อายุเยอะสุดนะคะพี่เมย์ เลขที่ออกฟิล์ม น้องฟิล์มอังคารสีชมพูอ๋อกระเป๋าหวานหวาน
สองครับ
สอง จีวรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนาวพอดีเลยอ่ะได้ใช้แล้วเนี่ย
เอาไว้นอนโซฟา
เออหมายถึงว่าหมายถึงว่าเมียไม่ให้นอนบนห้องพี่ก็นอนโซฟาคืนนี้เออ
ไม่หนาวกายแล้วครับ
เออใครไม่จับบ้าง
สิบพี่เมย์ค่ะ
พี่เมย์
ใจด้วยนะคะ
สีอะไรพี่เมย์
เกิดวันจันทร์ค่ะ
สีเหลือง ถ่าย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 ของปลอมของหนู ดูเถอะของแท้โอ้ยนี่ไม่ได้พันหนึ่งแล้วนะ เหลืองมากเลยขอบคุณค่ะพี่เมย์อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่เหรอ สนุกสนานมากมายนะคะ เดี๋ยวปีหน้านะ จัดหนักจัดเต็มกว่านี้อีกจะดูกันว่าคอนเซปต์ปีหน้าจะเป็นอะไร แต่ปีนี้แบบเรียกน้ำย่อยกันไปก่อนเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ยังไงฝากเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับกินที่นี่นั่น by กำลังนิยมด้วยนะ อี พี หน้าเจอกันค่ะ